สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพร กับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ ธาตุดินเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นชั้นๆ อยู่ ห้า ชั้นด้วยกัน ชั้นที่สองโครงร่างของธาตุดิน แล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่จะอยู่ในชั้นนี้ เราเรียกว่า กิโลมกังได้แก่พังผืด พังผืดหรือฝรั่งก็เรียกว่า fascia รวมไปถึงเยื่อบุชั้นนอกของอวัยวะต่างๆ ซึ่งเยื่อบุชั้นนอกของอวัยวะต่างๆ เขาก็จะเรียกว่าเป็น serosa หรือเป็น serous membrane ถ้าเป็นอวัยวะนะบุรอบนอก นะครับ ก็จะเป็น serous membrane แล้วชั้นกลางก็มักจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบเป็น smooth muscle แล้วก็ถ้าครับเป็นท่อกลวงด้วยเนี่ยในท่อนั้นนะเยื่อบุผิวในท่อก็จะเป็น mucosa หรือ mucous membrane ที่เรียกว่าเป็นตะโจเปียกก็คือชั้น mucosa เช่นตัวมดลูกเนี่ยตัวมดลูกเนี่ย นะฮะมีโพรงมดลูกก็เป็นอากาศธาตุเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะเป็น mucous membrane หรือ mucosa ก็คือตะโจเปียกพอเป็นชั้นกลางฮะชั้นกลางนะฮะมันก็คือกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อเรียบที่เป็นลักษณะคล้ายๆลำไส้ฮะเป็น single unit เวลาบีบตัวแรงๆนะก็จะเกิดลมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่มีพลังมาก นะเวลาจะคลอดลูกเนี่ยการบีบตัวตรงนี้ก็จะเกิดพลังที่จะสามารถทำให้ลูกคลอดไปได้เขาเรียกว่าลมกัมมัชวาทนะฮะก็คือทำให้คลอดบุตรนะก็เป็นการหด คลายตัว ซึ่งก็เป็นลมในกลุ่มเดียวกับกุชิสยาวตาที่อยู่ในท่อทางเดินของลำไส้หรือที่เรียกว่าลมในท้องนอกไส้ ในขณะที่หุ้มรอบนอกมดลูกท่อน้ำไข่นะด้านนอกก็เป็นเยื่อเหนียวๆบางๆใสๆเขาก็เรียกว่า serous membrane หรือ serosa ซึ่งอันนั้นก็คือกิโลมกังเหมือนกันนะครับวันนี้ก็อยากจะให้เล่าให้กับ พวกเราฟังโดยเฉพาะแพทย์แผนไทยเองจะได้มีความเข้าอกเข้าใจว่ากิโลมกังไม่ได้หมายถึงแค่ fascia ซึ่งหุ้มกล้ามเนื้อนะครับจริงๆแล้วเนี่ย fascia เนี่ยยังรวมไปถึงไอ้เจ้าตัวส่วนปลายของกล้ามเนื้อที่แผ่เป็นแผ่น นะแล้วไปยึดเกาะกับกระดูกเป็นแนวยาวเช่นที่กระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะมีเป็นแผ่นขาวๆเป็นแผ่นขาวๆต่อจากกล้ามเนื้อซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อเป็นแผ่นเนี่ยเกาะติดกับแนวของกระดูกสันหลังตรงนั้นเนี่ยมันก็คือกิโลมกังเหมือนกันนะฮะมันจะทำหน้าที่คล้ายๆเอ็นนะมันยึดกล้ามเนื้อกับกระดูกก็คือ fascia อย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับนาหารูหรือเอ็นในการยึดกล้ามเนื้อกับกระดูกก็คือ tendon เนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ลักษณะมันจะไปในทางของเยื่อเหนียวมากๆก็คือไปในทางของ fascia หรือไปทางของกิโลมกังมากกว่าอยากให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวกิโลมกังเนี่ยจะเป็นยังไงและมีลักษณะอะไรอยู่บ้างเรารู้จักกิโลมกังไปแล้วนะครับว่าโดยหลักใหญ่ๆก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่ม fascia คือ พังผืดนะฮะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ serosa หรือ serous membrane ที่หุ้มอวัยวะ ภายในร่างกายหุ้มเส้นเลือดหุ้มเส้นประสาทต่างๆทีนี้กลับมาดูกันนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเจ้ากิโลมกัง มันเกิดความผิดปกติอ่ะกิโลมกังเป็นธาตุดิน นะผมเล่าเฮ้ยธาตุดินเนี่ยผิดปกติเป็นไงธาตุดินผิดปกติก็มีความเป็นดินนะมีความเป็นดินสูงขึ้นความเป็นดินไม่ใช่ก้อนดินนะแต่ความเป็นดินคือของแข็งมากขึ้นมันก็แข็งขึ้นเกร็งขึ้นหรือมีขนาดหนาใหญ่ขึ้นนะมีพื้นที่มากขึ้นอันนั้นคือมันกำเริบละแต่ถ้ามันเป็นไปทางตรงข้ามเช่นมันบางลงนะครับมันเล็กลงนะพวกนี้มันอ่อนตัวลงพวกนี้ก็แสดงว่ามันหย่อนแต่ถ้ามันผิดรูปผิดร่างผิดหน้าที่หรือฉีกขาดนะอ่ามันก็กลายเป็นพิการนะครับทีนี้อาการที่จะเกิดขึ้นล่ะครับนะอาการที่จะเกิดขึ้นเมื่อกิโลมกังเนี่ยนะครับกิโลมกังเนี่ยเกิดการกำเริบขึ้นเป็นไงครับ อกแห้งครับอกแห้ง อกแห้งเมื่อไหร่ฮะ ก็กิโลมกังอันหนึ่งก็คือเยื่อหุ้มปอดไงครับพูราเนี่ยมันหนาตัวมันแข็งปอดก็หายใจเข้าออกไม่ได้ดีครับมันมันรัดปอดใช่ไหมนะที่เรียกว่าอกแห้ง กระหายน้ำ ข้อต่อเคลื่อนไหวน้อยอ่ะข้อต่อเคลื่อนไหวน้อยเพราะอะไรเพราะว่าพังผืดที่มันยึดตามข้อยึดกล้ามเนื้อเนี่ยมันดึงตึงตึงก็ข้อก็เคลื่อนไหวไม่ไม่ค่อยได้ดีก็ทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวน้อยอาจจะปวดเจ็บเสียวชานะฮะเช่นกรณีที่มันมีการหนาของพังผืดนะหนาของพังผืดปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะไปกดเบียดเอาเส้นเลือดเส้นประสาทก็ทำให้เกิดอาการเสียวเจ็บหรือชาได้นะอย่างกรณีที่บริเวณ พังผืดข้อมือกดทับเส้นประสาทนะในโรคที่เราเรียกว่า carpal tunnel syndrome นะครับนะก็ทำให้เกิดปวดชาเกิดจากพังผืดที่ข้อมือเนี่ยมันหนาแล้วเส้นประสาทมีเดียน นะที่มันลอดมาเนี่ยลอดมามันก็จะถูกกดก็จะทำให้ชานะสาม สองนิ้วครึ่งเนี่ยส่วนนี้ก็จะชานะเส้นประสาทจะถูกกดรัดตรงนี้นะครับซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยในวิชาการนวดก็จะมีการพูดถึงโรคนี้อาจจะไม่ได้เรียกว่า carpal tunnel syndrome เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีว่าเราเราเรียกอะไรกันแล้วก็อาจจะมีแผลปูดตามผิวหนังก็ได้นะเกิดจากความผิดปกติกำเริบของเจ้ากิโลมกังนะทำให้เกิดความผิดปกติอย่างนั้นได้ทีนี้ในทางตรงกันข้ามกันล่ะถ้าเจ้ากิโลมกังมันเกิดการหย่อน นะการหย่อนเนี่ยผมบอกหย่อนมันก็อาจจะบางลงขนาดเล็กลง หรือมันอ่อนอ่อนแอลงคือมันไม่ตึงไม่แข็งเหมือนเดิมนะพวกนี้ก็จะส่งผลให้อวัยวะที่ห่อหุ้มอยู่มันหย่อนนะเช่นตับหย่อนไตหย่อน คำว่าหย่อนเนี่ยต้องหมายว่า มันเปลี่ยนที่อ่ะมันห้อยลงอ่ะนะครับหย่อนอันนี้นะไม่ใช่หมายถึงหย่อนที่แปลว่ามันทำงานน้อยลงนะตับตับห้อยลงอ่ะนะครับไตหรือลำไส้เนี่ยมันเหมือนเชือกที่มันดึงมันหย่อนนะครับเคยเห็นไหมเวลาเราขึงเชือกนะจะไม่รู้ยังนึกออกไหมขึงเชือกแล้วจะตากผ้าใช่ไหมอ่าพอเราพอเชือกมันหย่อนแล้วผ้ามันก็หย่อนแอนลงมาหย่อนลงมานั่นนะครับหย่อนในความหมายนี้นะครับก็คือตับไตลำไส้ม้ามมันก็จะจะห้อยลงมาเพราะว่าไอ้เชือกที่ดึงก็คือตัว fascia หรือเจ้าตัวกิโลมกังที่ดึงไว้เนี่ยมันมันอ่อนแรงลงมันก็หย่อนนะอันนี้ก็เป็นการหย่อนของกิโลมกังและถ้าเกิดมันพิการล่ะอ้าวถ้ากิโลมกังพิการก็บอก เป็นริดสีดวงแห้งเป็นริดสีดวงแห้งก็จะทำให้อย่างเช่นแม้แต่ริดสีดวงทวารเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดจากการที่เส้นเลือดที่ทวารหนักมันโป่งโป่งซึ่งก็ไอ้ตัวหุ้มอ่ะไอ้ตัวหุ้มมันก็ไม่แข็งแรงไงตัวหุ้มก็คือ serous membrane เจ้ากิโลมกังที่หุ้มเส้นเลือดไหมมันก็พองพองลงมาก็กลายเป็นก้อนริดสีดวงออกมาข้อต่อยึดติดอ่าอันนี้ก็เกิดการพิการได้พังผืดหนา ตัวยึดอวัยวะโอ้อันนี้แบบมันกำเริบมากไงกำเริบมากจนมันพิการไง คือยืดขยายไม่ได้เลยมันมันแข็งมันเหนียวมากจนยืดขยายไม่ได้ก็จะไปยึดทำให้อวัยวะที่มันหุ้มมันอยู่ใกล้เนี่ยทำงานไม่ได้ ก็อาจจะเกิดภาวะกดรัดนะกดรัดเกิดภาวะตีบตันนะรัดกล้ามเนื้อจนกล้ามเนื้อได้รับเลือดไปเลี้ยงน้อยทำให้กล้ามเนื้อลีบอ่อนแรงหรือกล้ามเนื้อขาดเลือดและทำให้กล้ามเนื้อตายได้เพราะว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีหรือเลือดไม่ไหลเวียนนะครับซึ่งอันเนี้ยในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะมีโรคหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินและมีอันตรายสูงก็คือภาวะที่เจ้าตัวพังผืดเนี่ยที่คุมกล้ามเนื้อเนี่ยที่เรียกว่า fascia เนี่ยเกิดการอักเสบ เขาเรียกว่า fasciitis แล้วมันรัดแน่นจนกล้ามเนื้อเนี่ย ขาดเลือดไปเลี้ยงเลือดไหลไปไม่ได้เพราะแรงกดรัดมันสูงมากมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อขาดเลือดแล้วก็ตายเขาเรียกว่า necrotizing fasciitis necrotizing ก็คือการตายของกล้ามเนื้อนั่นเองเกิดเนื่องมาจาก fasciitis ก็คือ fascia หรือกิโลมกังเนี่ยมันพิการคือมันอักเสบอะนะก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่ได้ก็กล้ามเนื้อตายกล้ามเนื้อตายก็มีสารที่ทำให้เกิดความผิดปกติต่างๆอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้ออะไรแล้วก็ทำให้โลหิตเป็นพิษแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ก็เป็นผลมาจากการที่เจ้าตัวกิโลมกังเนี่ยมัน พิการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเชิงของการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือว่าถ้ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นหนาขึ้นก็เรียก hypertrophy เนี่ยพวกนี้เป็นไปในทางกำเริบแต่พันบางมันหย่อนเนี่ยเขาเรียก hypotrophy เนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นในทางหย่อนแต่ถ้าเกิดมันฉีกขาดนะมัน rupture มันฉีกขาดมัน tear นะ tear ภาษาอังกฤษนะครับหรือมันเกิดการอักเสบที่เรียกว่า fasciitis พวกนี้ก็ถือว่ากิโลมกังพิการก็จะทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นมาได้นะขึ้นอยู่กับบริเวณที่เป็นเนี่ยมันเป็นที่ตรงไหนถ้าเรามีความเข้าใจว่ากิโลมกังมันคือส่วนไหนบ้างเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะนึกถึงอาการที่จะเกิดกับส่วนนั้นๆเวลาคนไข้มาเล่าให้เราฟังว่าเออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็จะนึกถึงว่าเฮ้ยมันจากกิโลมกังหรือเปล่านะตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์ครับเรื่องกิโลมกังเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นเรื่องสั้นๆตอนเดียวจบนะครับแต่พอเอาเข้าจริงแล้วพูดกันใน ตอนเดียวคลิปเดียวไม่จบนะครับคลิปนี้บอกว่าถ้ามันเกิดความผิดปกติไปแล้วเนี่ยกิโลมกังผิดปกติแล้วมันจะเกิดความผิดปกติยังไงได้บ้างเมื่อมันเกิดการกำเริบหรือหย่อนหรือพิการนะอันนี้ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจว่าถ้ามันผิดปกติมันจะเกิดจากอะไรแล้วความผิดปกติตรงไหนมันน่าจะนึกถึงกิโลมกังบ้าง หวังว่า คลิปนี้คงจะให้ความรู้ความเข้าใจที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหรือจะแบ่งปันนะเพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องราวของสุขภาพร่างกายของตัวเราในมิติในมุมมองของการแพทย์แผนไทยคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ